ก็เป็นเรื่องให้ชาวเน็ตต้องมาตามสืบกันอีกแล้วนะครับ เมื่อมีชาวเน็ตครับตาดี สังเกตเห็นสาวแซมมี่ เคาวเวลล์เนี่ยลงรูปดินเนอร์ในวันเกิดที่ผ่านมา แต่ในรูปเนี่ยติดมือหนุ่มปริศนานะครับเห็นไหมฮะเป็นเงามืออยู่มุมขวาบนเมื่อกี้นี้
อ้อ
ชาวเน็ตต่างพากันสืบนะครับว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครกันแน่ แต่ว่าไม่ต้องตามสืบกันแล้วนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณแซมมี่ออกมาเฉลยให้หายข้องใจกันแล้ว ว่าหนุ่มปริศนาคนดังกล่าว เป็นหนุ่มคนสนิทที่รู้จักกันได้เนี่ยเพราะเพื่อนๆแนะนำมา ก็เป็นคนนอกวงการนะครับไม่ใช่คนในวงการแน่นอน พร้อมกับเผยว่าไม่ได้คาดหวังอนาคตครับ หากไปกันด้วยดีก็คบต่อ
ค่ะก็ไปกินข้าวกัน
หากไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปครับ
คือปูเรื่องมาทั้งหมดเพื่อคำถามนี้ใช่ไหมอุ้ยสถานะเราไม่ได้ไม่รู้สิอันนี้นะคือบอกตรงๆว่า เราก็อยู่กันมานานขนาดนี้แล้วเจอพี่ๆกันมานานหลายปีเนาะแล้วก็เราจริงๆเราไม่ได้มีอะไรแบบปิดบังหรอกแต่ว่า เรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่เคยมานั่งคุยว่าจะต้องเป็นอะไรหรือจะต้องคนที่อยู่รอบข้างไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะเสมอไปอะไรเงี้ยขอแค่รอบตัวเรามีคนดีๆมีคนที่คอยหวังดีกับเราอะไรเงี้ยหนูว่าเราก็สบายใจ รู้จักกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะรู้จักกันมาสักพักแล้วเป็นคนนอกค่ะ
เท่าที่เขารอเราเป็นคนสุดท้ายในวันนั้น
โอ้โห โอ้โห แนวโน้มเหรอคะอย่างที่บอกอ่ะเรายังไม่ได้ ไม่คาดหวังอนาคตดีกว่าก็แค่ปล่อยให้เวลามันทำงานของมันไปแหละแล้วก็ จริงๆทุกครั้งเวลาไปไหว้พระเราก็จะอธิษฐานว่าแบบ ขอให้คนที่เขาคิดดีคนดีอยู่กับเราถ้าเกิดว่าใครที่คิดไม่ดีหรือแบบไม่หวังดีกับเราก็ขอให้เขาแบบหายไปอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมารอดูกัน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ